เวลาความสุขเกิดขึ้นแล้วความสุขดับไปเราสังเกตทุกครั้งไหม ไม่ทันนะเราไม่ทัน พอเราไม่ได้ ไม่ได้หมั่นสังเกตความสุขเกิดความสุขดับเราจะมีปัญญาเห็นไหมว่าสุขไม่ใช่เรา มันก็ไม่เห็นไง ใช่ไหม เนี่ยมันก็เลยถอนความยึดมั่นจาก สุขเวทนาไม่ได้ว่าไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เป็นเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา เพราะเราไม่หมั่นสร้างเหตุเห็นการเกิดการดับ การหมั่นสร้างเหตุก็คือเราต้องสังเกต สุขเกิดมาปุ๊บเนี่ย ถึงมันยังไม่ดับ เราก็ต้องดูละเดี๋ยวมันต้องดับ ทุกข์เหมือนกันทุกข์เกิดมา เราก็ดูละเดี๋ยวมันต้องดับ ไม่มีทุกข์แช่อยู่ตลอดทั้งวันทุกวินาที เดี๋ยวก็เปลี่ยนดับ เดี๋ยวทุกข์ใหม่เกิด ทุกข์ใหม่ดับ ทุกข์ใหม่อีกเกิด ทุกข์นั้นก็ดับอีก เห็นสุขเกิดดับเรื่อยๆมากพอ พระองค์บอกว่า ราคานุสัยจะดับไป ราคานุสัยอย่างที่บอกแล้ว เลยสังโยชน์เบื้องต่ำห้าอีก ซัดเข้าไปเจ็ดข้อนะ วางอุเบกขาได้ไหม ก็ได้อยู่แต่อุเบกขานั้นก็ยังเป็นอวิชชานุสัย จะวางอุเบกขาได้ต้องฝึกอุเบกขา ต้องรู้จักสุขรู้จักทุกข์ และวางสุขและวางทุกข์ ถึงจะเข้าสู่อุเบกขาได้ ทีนี้ถ้าไม่วางสุขวางทุกข์เนี่ย จิตคนเราเนี่ยจะเป็นจิตที่เฉยๆอยู่เนี่ย ค่อนข้างยาก วันวันหนึ่งมันจะสุขทุกข์สุขทุกข์อยู่ตลอดเลยนะ พอผัสสะใหม่มาปุ๊บมันก็ ติมันก็ชมใช่ไหมอ่า สัมผัสเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยมีพอใจไม่พอใจเกิดตลอดเลย ซึ่งเราต้องฝึกอุเบกขาไง อยากจะติไม่ติเฉยๆ อยากจะชมไม่ชมเฉยๆอ่าใช่ไหม อ่า มันปรุงขึ้นมาสัมผัสปรุงมาแล้วโอ้ วันนี้คนนี้แต่งตัวสวยจังเลยไม่ชมดีกว่าอุเบกขา ก็ต้องฝึกวาง วันนี้อาหารอร่อยจังเลย เฉยๆดีกว่า เนี่ยคนไม่ค่อยสังเกตนะปัญหาคือคนไม่ค่อยสังเกต เมื่อไม่สังเกตนั่นแสดงว่าเรามีนันทิในมัน เรากำลังเพลิดเพลินในมัน นี่จึงเป็นเหตุให้เราเนี่ยปล่อยวางมันไม่ได้ ก็เลยต้องปล่อยวางทีละเรื่อง ถ้าเราปล่อยวางรวบทั้งหมดไม่ได้เนี่ย ให้ปล่อยวางทีละเรื่อง และเรื่องที่